แม่ขึ้นแล้ว โอ้ย ลักกูนี่
เน็ตขนาดนั้น ไป นี่ก็ได้ ไม่ดี หลังมาทางหลัง นี่ มันบ่นี่แท้เนาะ บ่เต็ม ต้มบ่ดีกะ ต้ม
งาม
บนบ่ได้หมูตรงนั้น
เอาหางออกมา หัวมัน
หัวอยู่บน
เจอพร้อมกันสองรังนะครับ ใกล้ๆ กัน สองรังครับ นี่รังนี่ครับ รังนี่นะครับเนาะ สองรัง ใกล้ๆ กันเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้เราเจอรังมาแล้วนะครับ นี่ครับ
สวย
แต่ว่า
ที่ไหนได้รัง
น้ำผึ้งเท่าไหร่นะครับ สำหรับรังนี้ครับ
นี่เป็นน้ำหัวมันครับ
ได้ ตรงให้ เจ้าไหมบน
เอาหางเขาล่างเลยเนาะ
นุ่มเลย นี่
หัว นี่คือ นี่
สวยครับ สวยครับ หลังนี้ นี่ครับ น้ำหัวมันเนาะ มันกำลังเอานะครับ
ลิ้นลิ้นเนาะ
สวยเลยครับหลังนี้ครับ
หางมันแบบนี้แล้วแหละพี่เชน นี่ละ เปิดบกเอา
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้นี่ครับ น้ำหัวครับ
สุดยอด
การันตีครับสุดยอด ไผ่ได้น้ำผึ้งชุดนี้ไปนะครับเนาะ
นี่ตอกตอกบ่ได้ละ
เจอสองหลังซ้อนนะครับเนาะ
งามงามงาม ทั้งแหละ
ต้มมันกันนะ
อ่าจ้ะ ตึงที่มั่นใจไงจะเลียบเลียนะ
งามครับหลังนี้เนาะ
ฮอตนี่ออกโซ่ฮะ ตัวตัง ไม่รู้อ่ะ ตัวเต้นล้วนเนี่ย
หลังที่สี่ครับหลังที่สี่ของวันนี้ แล้วครับตอนนี้เจอ รังใหม่ครับเนาะ รังของขาวครับ
ครับ
ช่วงบ่ายนี่แม่มันจะกึ้นหน่อยครับเนาะ แม่มันจะ เนื่องจากอากาศมันร้อนครับ ผึ้งป่าแต๊ะ นะครับ
ปัดกึ่งละ คนมันเป็นห้างเป็นอย่างนี้ก็ นี่ขับผมห้อง
หลังนี้ถือว่าสวยก็ครับ
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับ น้ำผึ้งป่าแต๊ะ
ปูนมันใหญ่เนาะปูนหนา
มันพลิกสองข้างเลยหนูนี่นะ
โค้งมันบ่พอใหญ่นะครับ ทางนี้เนาะ
เงาแมวเงาแมว
โค้งมันน้อย
แต่มันนักนี้ได้นี่นะ
แต่น้ำหัวมันก็งามเลย นี่ครับ
ไม่ก็ไม่อ้อยจ้าง นี่แข็ง
เงาแมวครับเงาแมวนี่เงาแมว
เหนียวแมวนะครับเนาะเหนียวแมว เป็นพวงที่3ครับที่เขาเมานี่เนาะหลังที่3รุ่นกันว่าวันนี้จะได้กี่หลังนะครับเจอกันกี่หลังเนาะ ไว้ติดตาม กันต่อไปเลย
ครับงามงาม
งามนะครับ หลังนี้ครับ นี่ครับ
สวยครับสวยมือคนครับมือคน
โอ้เป็น ลายมือแล้วครับเนาะเดี๋ยวโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยเนาะ เป็นลายถุงมือนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้าท่าครับหลังนี้ นี่ครับหมดแล้วครับเนาะ พอเสร็จจะนี่เขาก็จะได้ล่าไว้ที่นะครับเดี๋ยวเขาจะปิดไว้นะครับเนาะ
นี่นะ
นี่ครับเราก็ ปิดหางเป็นไว้นะครับเนาะ เป็นการอนุรักษ์ไปโดยตัว
ปีหน้ากำเอาที่เก่าแฮง
ปีหน้าก็กลับมาเอานะครับเนาะ โอเคบายบายครับ เอาละครับผึ้งตัวนี้เนาะ
เอานี่ออกมาเหรอ
หลังนี่
เอานี่ออกมา
อยู่ครับมันอยู่
จะเอาบ่เสียงเด้อน่ะ
ตียากเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้นะ
มันเอาไปเสี่ยงเนาะ
นี่ครับหลังมันอยู่หำตีเนาะครับเนาะ
ไปปีนผาลำบอขึ้น
อยู่ตียากครับ
ขึ้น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  เอ๊ะหูผาสี ผมคนชอบมาตรงนี้ มันแต่ก็ไม่เห็นพอได้ที่นี่ แขนตรงเขาสั้น
สุดแขนแล้วครับตอนนี้ครับ สุดแขนแล้วครับ แต่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเนาะ ดูครับโผงอยู่ไหนนะครับ เอายากนะครับเนาะ
หังมันนั่นน่ะ
เจอครับหลังยาวปฏิเทคเนาะ โกนเล็กแต่ว่าหลังยาวปฏิเทค ตัวครับ ซึ่งเราได้นี่มาหนึ่งหลังละ เป็นต้นไม้ที่มันล่มมาเหมือนแล้วครับมันเอายากเนาะ อยู่ ในห้วยครับ
มี
มวยไปเวลา ตอนนี้เจอ หลังครับ ในขอนไม้เก่านะครับเนาะ จะสวยจะงามหนอนเดี๋ยวมาพอกันกำครับ ประเดิมอันแรกนี่น่าจะเป็นรังมันอยู่
สอง
ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ อุ๊ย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 เล่นการคออย่างเงี้ย
มันนี่หมดหรอ
ฝนก็ฟังเข้ามานะครับตอนนี้
ไปเลยยังฮะหมดอะไรแน่นอน หมดแมงหมดครบ
หมดส้ม อุปสรรคของเราตอนนี้ครับมดส้มก็มีเนาะ ฝนมาแหมนะครับ
เอาที่นี่ละ
ฝนกระตกนะครับตอนนี้
ครับตอนนี้ ก็ มีทั้งฝนนะครับแล้วก็มดแดง ที่ไล่เราครับ ซึ่งเป็นตอนเย็นด้วยครับ พอดีทีมงานเราก็ รีบเอาแล้วก็เวลาก็ไล่เลี่ยมาครับมีทั้งพายุฝนนะครับ ซึ่งมดแดงก็เยอะมากเลยนะครับ เราจึงต้องรีบเร่งนะครับทำเวลานะครับ วันนี้เราได้ตั้ง9ลังนะครับ เราจะนำไป กัน กองใส่ขวดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ
ที่ย้อนก็มีครับรีบ
ให้ดูวิธีกลั่นกรองสักนิดนะครับ
ทำเป็นเล้าเนี่ยเล้าย้อนผึ้งครับ ประมาณ 3 วันหมด ลงหมด ก็เอาน้ำมาบรรจุภาชนะขวดครับ
ครับ เมื่อเราหย่อนเสร็จนะครับ เราบรรจุภัณฑ์ในขวดน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยครับ เพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้ทีมงานป่อคำปาเอาผึ้งต้องขอขอบคุณผู้ที่อุดหนุนติดตามรับชมช่องร่องแร้ง Channel ของเรานะครับ วันนี้ต้องขอจบคลิป เราเจอคลิปกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอขอบคุณมากๆ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องของเราด้วยนะครับ ร่องแร้ง Channel ขอฝากไว้แค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ